สวัสดีค่ะพวกเราทุกคนนะคะ วันนี้ก็อาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตานะ เจออาจารย์ปูผ่านคลิปนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะจะขออนุญาตพวกเราทำคลิปสั้นๆนะคะ เพื่อชี้แจงทำความเข้าใจนะคะ ในประเด็นที่เราจะเรียนรู้ร่วมกันนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นประเด็นต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วเนาะที่เราคุยกันเรื่องปฏิญญาสากล 30 ข้อว่าด้วยสิทธิมนุษยชนใช่ไหมคะแล้วก็ได้มีการบ้านให้พวกเราไปทำกันเนาะแล้วก็หลายๆคนก็ตอบกันมาแหละแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะเฉลยให้ นะคะซึ่งถ้าเรายังจำกันได้นะคะ ก่อนที่จะว่าด้วยเรื่องของสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันมีสัปดาห์ก่อนหน้านี้เนาะว่าด้วยหลักสากลของสิทธิมนุษยชนนะคะ ซึ่งหลักสากลที่ว่านั้นก็คือคุณค่าสากลหรือ human rights core value นะคะของความเป็นว่าด้วยเรื่องของศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์นะคะ ทีนี้นะคะไอ้คำว่าศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์นั้นนะคะ มันก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน 7 ประเด็นที่จะเป็นสิ่งที่จะชวนพวกเราคุยก็คือว่าด้วยเรื่องของศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะคะ เรื่องของความเสมอภาคเท่าเทียมนะคะ เรื่องของการปฏิบัติต่อกันด้วยสันติวิธีนะคะ เรื่องของความเคารพซึ่งกันและกันนะคะ การให้คุณค่าเสรีภาพ การยอมรับความแตกต่างหลากหลาย และก็การไม่เลือกปฏิบัตินะคะ ซึ่งใน 7 ประเด็นเหล่านั้นวันนี้เราก็จะมาเริ่มต้นด้วยประเด็นแรก แต่ว่าวันนี้อาจจะ อยากจะฉายภาพเนาะ overview ให้พวกเราดูก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะชวนพวกเราให้ดูหนัง แล้วก็เดี๋ยวหลังจากดูหนังเสร็จแล้วก็ให้เกิดการถกกันนะคะ แต่ว่า หนังเนี่ยก็จะเป็นหนังที่เชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยดูกันแล้วนะคะ ที่ชื่อว่าชนชั้นปรสิตนะคะ แต่ว่าการดูหนังครั้งนี้ของพวกเราเนี่ยก็จะมีภายใต้ของกรอบคำถามที่อยากจะชวนพวกเราคุยนะคะ ในเรื่องของ human dignity นะคะ ทีนี้ก่อนที่จะไปดูหนังนะอาจารย์อาจจะปูให้พวกเราดูก่อนนิดนึงว่าไอ้คำว่า human dignity นะคะ หรือว่าศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เนี่ยสิ่งสำคัญทำไมมันกลับมาถึงการตั้งคำถามในเรื่องของศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เนาะ ถ้าในรูปเนาะพวกเราก็จะเห็นว่ามันจะมีอยู่ 3 รูปนะว่าด้วยเรื่องฐานะทางเศรษฐกิจ บทบาททางสังคม และก็การดำรงตำแหน่งทางสังคม เรามักได้ยินได้เห็นและก็เข้าใจกันใช่ไหมในสังคมไทยหรือในสังคมประเทศอื่นๆ เช่นประเทศอินเดียเป็นต้นเนี่ย ปรากฏว่าเราให้คุณค่าคนกับอะไร ความเป็นคนรวยใช่ไหมฐานะทางเศรษฐกิจ ความเป็นบทบาททางสังคมเป็นผู้อำนวยการเป็นหมอเป็นตำรวจเป็นข้าราชการเป็นตำแหน่งชั้นผู้ใหญ่ต่างๆ เป็นนักการเมืองผู้ใหญ่บ้านกำนันนะคะนายกเทศมนตรีนายกเทศบาลนายกอบตนายกอบจ เวลาเราไปหาพวกเขาเป็นไงคะ เราเดินแบบปกติไหม เรามองพวกเขาเป็นไงสูงส่งกว่าเราไหม ทำไมอะคะ ทั้งที่คำว่าศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ก็คือว่าไม่ว่าคุณจะเป็นฐานะทางเศรษฐกิจจะรวยจะจนนะคะคุณจะมีบทบาททางสังคมนะคะจะในระดับไหนก็ตามนะคะไม่ว่าคุณจะดำรงตำแหน่งทางสังคมใดก็ตามคุณทุกคนเท่าเทียมกันค่ะ ซึ่งการเท่าเทียมกันนั้นแหละค่ะมันคือคำว่าศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ นะคะเดี๋ยวอาจารย์จะชวนพวกเราดูคลิปสั้นๆว่าด้วยเรื่องศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นี้นะคะจากไบทีวีนะคะซึ่งจะเป็นคลิปแค่ประมาณ1นาทีกว่านะคะ
การเมืองวันละคำวันนี้เสนอคำว่าศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์หมายถึงคุณค่าในความเป็นคนที่ทุกคนมีคุณค่าเท่าเทียมกัน การปฏิบัติต่อกันของคนในสังคม จึงต้องเคารพกัน ไม่เหยียดหยามกัน ไม่ว่าคนคนนั้นจะเกิดมาเป็นผู้หญิง ผู้ชาย เพศทางเลือก คนพิการ คนมั่งมีหรือยากจน ต้องถือว่าทุกคนมีคุณค่าเท่ากัน มีความเป็นมนุษย์เสมอกัน คุณค่าหรือศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ไม่ขึ้นอยู่กับฐานะทางเศรษฐกิจ บทบาททางสังคม หรือการดำรงตำแหน่งทางสังคม ซึ่งเมื่อทุกคนในสังคมเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ซึ่งกันและกันแล้ว จะปฏิบัติต่อกันด้วยความเสมอภาค เท่าเทียมกัน ไม่ละเมิดสิทธิของกันและกัน นำมาซึ่งสังคมที่เป็นธรรม
ขอบคุณคลิปสั้นๆจากไบทีวีนะคะที่อาจจะถ่ายภาพให้เห็นเนาะคำว่าศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์นะคะในเรื่องของคุณค่าของคนมันเท่าเทียมกันนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะเรามักพบว่านะคะในสังคมไทยเนี่ย ศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ไม่เท่ากันใช่ไหมคะโดยเฉพาะคนพิการซึ่งเราก็เคยได้เห็นได้ยินใช่ไหมที่คนพิการเนี่ยจะต้องเดินทางนะคะที่ไม่ได้เหมือนเราทุกคนใช่ไหมคะเราต้องใช้อุปกรณ์ต่างๆนะคะเช่นถ้าพิการแขนขาหักแขนขาเนี่ยการทางการเคลื่อนไหวเนี่ยก็จะต้องใช้รถเข็นแต่ประเด็นสำคัญก็คือว่าเช่น ขนส่งสาธารณะของพวกเราเป็นไงบ้างคะกว่าจะขึ้น BTS กว่าจะขึ้นรถไฟฟ้าต่างๆก็จะเดินทางค่อนข้างยากลำบากนะคะ ก็เป็นหนึ่งในประเด็นที่การถูกเลือกปฏิบัตินะคะและก็การไม่ให้คุณค่าต่อความเป็นความแตกต่างหลากหลายนะคะโดยเฉพาะของคนพิการอย่างที่อาจารย์ยกตัวอย่าง อยากให้ชวนดูภาพนี้ค่ะเป็นไงบ้างคะภาพนี้ Human Dignity Equality หรือ Human Rights นะคะ เมื่อเราเห็นขอทานนะคะเมื่อเราเห็นขอทานนะคะเรามักจะเกิดความสงสารใช่ไหม ดูสิสีหน้าแววตาของน้องนะคะ แล้วเราก็มักจะให้เงินนะคะบางครั้งอาจจะโยนใช่ไหมคะบางครั้งนะคะอาจจะหยิบยื่นให้อย่างสุภาพ คำถามก็คือว่าการที่เราโยน เราไป human dignity หรือเราไปลดทอนคุณค่าศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของขอทานไหม นะคะหรือเราไปละเมิดไหมหรือว่าในความเป็นจริงแล้วการที่เราโยนให้เขาเพราะเราเห็นว่าเขาเป็นคนจนใช่ไหม สิ่งเหล่านี้ค่ะ ประเด็นสำคัญก็คือว่าไม่ว่าคุณจะเป็นใครจะเป็นขอทานหรือว่าเป็นคนยากไร้ในสังคมเพียงไรก็ตามเนี่ยแต่มนุษย์ด้วยกันไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเหยียดหยามนะคะหรือว่าละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะคะเช่นกรณีนี้การโยนเหรียญขอทานเนี่ยก็เป็นเหมือนเสมือนว่าเรามองเขาเป็นสัตว์มากกว่าคน หนังที่อาจารย์อยากจะชวนให้พวกเราดูนะคะในวันพุธนี้นะคะซึ่งอาจารย์ก็ให้ไปดูหนังเนาะอาจจะไม่ได้มาเข้าเรียนนะคะก็คือว่าให้ไปดูเรื่องของชนชั้นปรสิตค่ะ ซึ่งหนังนี้นะคะเชื่อเหลือเกินว่าอาจจะหลายๆคนดูซ้ำหลายๆครั้งนะคะแต่อาจารย์เชื่อเหลือเกินว่าในแต่ละครั้งของการดูเนี่ยเราอาจจะให้มุมมองและให้ความคิดเห็นต่อประเด็นหนังนี้ที่แตกต่างกันไปยิ่งพวกเราได้รับรู้ได้เห็นได้เข้าใจเบื้องต้นและเรื่องของศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะคะหรือเรื่องของสิทธิมนุษยชนเนี่ยเราน่าจะมีการตั้งคำถามต่อหนังที่เรากำลังจะดูเนี่ยแน่นอนแตกต่างจากครั้งที่ผ่านมาแน่นะคะอาจารย์อยากให้พวกเราดูหนังเนาะซึ่งมันอาจจะ เป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างยาวนะคะแต่หนังเนี่ยมีจุดไคลแม็กซ์ที่เยอะแยะมากมายอย่าเพิ่งไปดู spoil ก่อนนะคะดูหนังก่อนนะคะแล้วชวนพวกเราตอบคำถามนะคะ5ข้อต่อไปนี้นะคะซึ่งการตอบคำถามเนี่ยให้พวกเราไปตอบใน Google Classroom เดี๋ยวอาจารย์จะไปตั้งคำถามให้นะคะหลังจากดูหนังเสร็จแล้วอาจารย์อยากจะชวนพวกเราว่าตัวพวกเราเองค่ะว่าดูหนังแล้วเนี่ยมีอารมณ์มีความรู้สึกหรือเราได้เกิดการเรียนรู้อะไรจากหนังเรื่องนี้นะคะ ประเด็นที่2ค่ะหนังมันเกี่ยวข้องกับประเด็นสิทธิมนุษยชนอย่างไรบ้าง นะคะตั้งแต่เรื่องของคุณค่าสากลที่อาจารย์เคยโอเวอร์วิวไว้ให้แล้วนะคะครั้งนี้อยากจะย้ำไปที่คุณค่าสากลนะเรื่องของศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะคะ3ค่ะเราชอบฉากไหนมากที่สุดในหนังนี้นะคะอธิบายมันหน่อยแล้วกันนะคะว่าเราชอบฉากไหนนะคะ4ค่ะหนังเรื่องนี้เนี่ยค่ะพวกเราเนี่ยคิดว่ามันสัมพันธ์กับสังคมไทยหรือไม่อย่างไร ชวนพวกเราดูหนังแล้วย้อนมาดูตัวนิดนึงค่ะว่าสังคมที่เราอยู่เนี่ยมันมีความสัมพันธ์ยังไงกับหนังที่ชื่อว่าชนชั้นปรสิตนะคะแล้วก็ส่วนสุดท้ายค่ะหนังเรื่องนี้ได้ทำให้ตัวพวกเราเนี่ยค่ะมีจุดคิดหรือจุดเปลี่ยนนะคะหรืออยากทำอะไรบ้างที่เกิดขึ้นกับสังคมไทย ดูหนังแล้วอย่าพาไปสร้างถึงความหดหู่นะคะดูหนังแล้วนะคะต้องคิดต่อว่าในเมื่อหนังมันเป็นแบบนี้ที่มันสะท้อนความเป็นจริงในสังคมเนี่ยแล้วเราจะอิกโนเล่นกับมันต่อไปอยู่อย่างนี้ได้อย่างไรนะคะก็จะชวนพวกเราลองดูนะคะแค่เราคิดนะคะก็อาจจะนำไปสู่การ สร้างการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะคะคนธรรมดาสร้างการเปลี่ยนแปลงได้นะคะก็อยากให้พวกเรานะคะ ดูหนังนะคะโดยใช้ระยะเวลาประมาณสั้นๆนะคะแล้วเสร็จแล้วค่ะอาจารย์ก็เชิญชวนพวกเราตอบคำถามใน Google Classroom นะคะแล้วเดี๋ยววีคต่อไปค่ะจะชวนหนังนะคะชวนมาคุยเรื่องหนังค่ะแล้วมาดูกับเนื้อหานะคะแล้วก็มาทำกับกิจกรรมอีกส่วน2ส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะไม่ว่าจะกิจกรรม30ยังเกี่ยวที่จะเฉลยต่อเนื่องหรือกิจกรรมเรือมนุษย์ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะโอเคอันนี้ก็ประมาณแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ